Music หรือเพลงเนี่ยครับเป็นผลงานศิลปะชนิดหนึ่งที่ถูกตีออกมาในรูปแบบของเสียงดนตรี เนื้อร้อง ทำนอง จังหวะ หรือรายละเอียดเล็ก ๆ อื่นๆ ศิลปะชนิดนี้ครับคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการ เพราะเพลงมันคือชีวิตครับ ในปัจจุบันเราได้เห็นเพลงสากลมาหลากหลายแนว หลากหลายสไตล์ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ผมเองก็ได้ลองฟังเพลงใหม่ๆ ดีๆ หลากหลายเพลงผ่าน Spotify เหมือนกัน แต่โฆษณาเยอะชิบหาย ใครมี Spotify Premium ครับส่งมาให้ผมที แต่ในยุคก่อนนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ผมไม่ได้ฟังเพลงผ่าน Spotify ผมไม่ได้ฟังเพลงของ Tyler the Creator ผมฟังเพลงผ่าน YouTube ครับ เพลง YouTube ยุคเก่าๆ ที่มันฮิตติดหูเลยครับ มีใครทันช่วงที่แบบยูทูบเบอร์ใส่ intro text 3มิติแบบนี้ไหมครับ หรือจะเป็นคลิปเล่น Minecraft ที่มีลายน้ำ KineMaster อยู่ด้านบน ถ้าคุณทันยุคนี้ครับ ก็แสดงว่าคุณอาจจะเคยได้ยินเพลงสากลฮิตๆผ่าน YouTube เหมือนผมก็ได้ อ่ะ ผมมีคำถามครับ คุณเคยเห็นปกคลิปนี้มาผ่านตาบ้างหรือเปล่าครับ ใช่ครับ มันคือปกเพลง Stressed Out ของ 21 Pilot เพลงนี้ครับ เป็นเพลงที่ผมได้ยินตอนประถมอ่ะ คือผมชอบมาก ผมไม่รู้ครับว่าเพลงมันแปลว่าอะไรหรือหมายถึงอะไร แต่ผม enjoy อ่ะ มันติดหูอะครับ ผมชอบ เพลงมันให้อารมณ์แบบเศร้าๆ แต่มันก็ดูจะสนุกยังไงก็ไม่รู้ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ลองไปฟังดูแล้วกันครับ และเพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ จากที่ผมไปหาในเว็บมานะครับ เขาบอกว่าเพลงนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งจากวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่ครับ เขาจะสื่อว่าวัยผู้ใหญ่เนี่ยครับมันมีความเครียดก็เลยทำให้คิดถึงวันเก่าๆตอนเป็นเด็กอะไรประมาณนั้นแหละมั้งครับ แต่ผมก็ไม่สนใจหรอกนะครับว่ามันจะหมายถึงว่าอะไร ผมแค่ฟังแล้วมันสนุก ผมชอบก็พอแล้วครับอ๋อแล้วก็มีเวอร์ชั่นของไทยด้วยนะครับ อันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่ แล้วนอกจาก Stressed Out เนี่ยครับ ผมก็เคยฟัง Heathen อีกด้วย ผมชอบอารมณ์เพลงนี้ครับ มันเหมือนให้อารมณ์แบบควบคุมจิตวิทยาคนหรือว่าอะไรสักอย่างอะนอกจาก 21 Pilot เนี่ยครับ ผมก็ยังรู้จักกับวง Maroon 5 ด้วย ซึ่งเพลงที่ผมฟังก็จะเป็นOne More Night ครับ ซึ่งมียอดวิวถึง 1,000 ล้านเลยหนึ่งในพันล้านนั้นมีผมอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเพลงสนุกสนุกครับ ฟังแล้วเหมือนจะมีพลังมาต่อยมวยหรือทำอะไรสักอย่างมั้งไม่รู้เหมือนกัน Sugar อ่ะ เพลงนี้ผมจำได้เลยครับ ท่อนฮุกมันคือแบบ Sugar yes please เพลงของ Maroon 5เนี่ยครับผมน่าจะเคยได้ยินอยู่หลากหลายเพลงเหมือนกัน อ่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเพลงสนุกสนุกกันมาแล้วครับ มาแนวเศร้า sad boy กันบ้างดีกว่า เพลงเศร้าสากลฮิตๆในตอนนั้นผมก็ได้ฟังอยู่หลากหลายเพลงเหมือนกัน แต่ผมจำชื่อเพลงไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ คุณรู้จัก Alan Walker ไหมครับ ถ้ารู้จักครับ คุณก็น่าจะรู้จักเพลงนี้ Faded เพลงนี้ครับ จะเรียกว่าเป็นเพลงเศร้ามันก็ไม่ได้ เพราะว่าเพลง beat มันอะสนุกมาก เพลงนี้เกี่ยวกับอะไรครับ เขาตามหาใครอยู่หรือเปล่า ผมได้ยินแต่เขาพูดว่า Where are you now จากที่ผมไปหาในเว็บมานะครับ เขาได้บอกว่าเพลงนี้เนี่ยครับ มันเกี่ยวกับเรื่องราวของการสูญเสีย ความโหยหา และการแสวงหาตัวตน สะท้อนถึงความรู้สึกสับสนและความเปราะบาง ว้าว ผมก็ไม่คิดว่ามันจะ deep ขนาดนี้นะครับ ตอนประถมนี่ผมรู้แค่แบบฟังแล้วอะดรีนาลีนพุ่งอะ beat มันๆดีฮะ Alone อ่ะ อันนี้ก็เคยฟังครับ The Spectre อ่ะ อันนี้ก็เคยฟังครับ อันนี้ครับก็เป็นเพลงของ meme We Live We Love We วีไลเพลงพวกนี้มันไม่ใช่เพลงเศร้าอะไรหรอกครับมันโทนเสียงมันอาจจะใช่แต่ beat มันสนุกอะเพลงมันสนุกมากกว่าผมไม่ได้รู้สึกเศร้าฟังแล้วเหมือนอยากจะทำคลิปสอนโหลดโปรมากกว่าอ่ะโอเคเรามาดูเพลงโทนออกแนวเศร้าๆกันบ้างดีกว่าครับถ้าเป็นเพลงแบบนั้นครับผมก็มีเหมือนกันคุณรู้จักโคเพลไหมครับผมเคยฟังเพลง Yellow ของเขาครับและผมค่อนข้างชอบมากโอ้โหฟังทีนี่น้ำตาแตกเลยคืออารมณ์เพลงมันได้อะมันไม่ใช่ beat สนุกสนุกจังหวะเดียวครับโทนมันออกแนวเศร้าๆอ่ะเพลงนี้ด้วยครับ Lovely ของ Billie Eilish อันนี้ก็ออกแนวช้าๆให้อารมณ์สิ้นหวังเหมือนกันครับเสียงร้องนี่คือได้เลยปัจจุบัน Billie Eilish ก็ปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมาซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันก็ลองไปฟังกันดูครับอ่ะหลังจากฟังเพลงที่มีลิขสิทธิ์กันแล้วนะครับเรามาฟังเพลงที่ไม่มีกันดีกว่า NCS ครับหรือ No Copyright Music เป็นช่องเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ครับและเราสามารถนำไปใช้ได้ฟรีในคลิปของเราแต่ปัจจุบันครับดูเหมือนว่าเขาน่าจะจดลิขสิทธิ์ไปแล้วแหละแต่เมื่อก่อนครับมันไม่มีลิขสิทธิ์ไงคุณก็เลยอาจจะได้ยินเพลงพวกนี้จากคลิปเก่าๆครับเดี๋ยวผมจะเอาเสียงบางส่วนมาให้พวกคุณทายครับว่าเพลงนี้มันคืออะไร เพลงนี้คือเพลงอะไรคุ้นหูบ้างไหมครับถูกต้องครับเพลงนี้คือเพลง Invisible แล้วทำไมเพลงพวกนี้ถึงได้รับความนิยมกันเหลือเกินผมหมายถึงเพลงที่มียอดวิวแตะพันล้านในเมื่อก่อนเนี่ยครับทำไมเรายังฟังมันซ้ำๆอยู่เรื่อยๆอันนี้ผมถาม ChatGPT มานะครับมี3หัวข้อด้วยกัน 1. ความคุ้นเคยของเราต่อเพลงเพลงนั้น 2. เพลงนั้นมันกระตุ้นความทรงจำของเรา 3. สมองเราชอบคาดเดาและได้รับผลลัพธ์ตามที่ต้องการครับก็รวมๆมันเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็คือโดยรวมของเพลงยุคเก่าใน YouTube ครับเป็นยังไงบ้างครับพอจะนึกภาพออกกันหรือเปล่าปัจจุบันนี้ครับอะไรแบบนี้ดูเหมือนจะหายไปตามกาลเวลาละเพราะตอนนี้ครับก็มีเพลงใหม่ๆดีๆออกมาให้ฟังอยู่เรื่อยๆและดูเหมือนว่าปัจจุบันนี้ครับเขาจะไม่ได้นิยมมาฟังเพลงผ่าน YouTube เหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้เขาไปใช้ Spotify กันหมดแล้วผมไม่ได้มาฟังเพลงเก่าๆแบบนี้นานมากแล้วนะครับกลับมาฟังผมก็ชอบเหมือนกันผมไม่รู้ว่าพวกคุณทันยุคอะไรแบบนี้หรือเปล่านะหรือถ้ายังมีคนฟังเพลงแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับและเดือนนี้ครับผมก็อาจจะไม่ได้อัปโหลดคลิปบ่อยๆแล้วเพราะมันเปิดเทอมแล้วไงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าผมไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนๆอ่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมบาย